สอง สี่หก หกตัวด้วยตัวนี้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศก็กราบทักทายสบายดีคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พาไปใส่ตุ่มอีกคือเก่าพี่น้องก็มีพี่น้องเพิ่นว่ามื้อนั้นค่อยใส่บ่ถึกทางแต่ว่ามื้อนี้ค่อยสิมาปีนข้างลงพี่น้องบ่ได้ปีนขึ้นแล้วก็สิมาพักปลาอีกคือเก่าพี่น้องปลาขาวใส่คือเก่าแหละตุ้มสิบเอ็ดหลังมื้อนี้ไปเอามาใหม่อีกพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องค่อยไปซื้อตุ้มมาเติมอีกเป็นสิบเอ็ดหลังทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยวค่อยสิพาไปใส่คำเติบแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมาพักปลานี่ก่อนปลาขาวมันสิเข้าบ่พี่น้องมีปลาขาวแล้วก็ปลาตองหน่อยส่วนปลาอันนี้นี่คือสิเข้าอยู่ แต่ว่าปลาตองนี่บ่แน่บ่นอนได้อพี่น้องเอ้ยสิเข้าบ่ นี่ สิพอบ่ตุ่มสี่หลัง นี่ตัวหนึ่ง มาพักก่อนได้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปใส่บ้าน สิมาใส่อันแถวหนองเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ใส่ในอันไหนาคือเก่า วันศีลมื้อนี้พี่น้องเสียงเสียงยาคูเทศ นี่พี่น้อง น้องนี่คือสิมีกบอยู่ดอก น้องน้อยๆนี่กลางโคก น่าสิมีอยู่ ที่ห้อยกบหลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าอาจสิบ่หลายคือมื้อนั้น นี่ที่เขานี่แหละ ลองเบิ่ง นี่ โปกไว้ก่อน จงไว้แต่ในอันนี้มันกบมันก็ลักคือกันเด้พี่น้องมันเห็นมันก็บ่อยากเข้าเด้ แปลงดีๆก่อน มันมามันก็สิเข้านี่ตัวเนาะพี่น้อง นี่น้องนี่ นี่สองน้องนี่ หืมได้ใช้หลายมันจะบ่พอล้างตุ้มละ เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ล้างนี่เป็นล้างสุดท้ายพี่น้อง ค่ำแล้วบัดนี้ป้าหอมผักกระแยงเด้พี่น้องเอ้ย เป็นตาต้มใส่กบแซ่บเบิ่ง ใส่ในหน้าเหืออะไรพี่น้องเป็นตาถึกบ่ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีกบหรือบ่ได้แท้นี่ ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องไปเมื่อเด้อพี่น้องเอ้ยค่ำจัง มื้อหน้าจังมายามพี่น้องมื้อเช้าพุ่นแหละ มื้อนี้มันค่ำแล้วไป กลับบ้านพี่น้องกลับบ้านก่อน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนแจ้งแล้วพี่น้องบัดนี้สิพาไปยามไปลุ้นน้ำข่อย <laughs> สิมานบ่พี่น้องสิมานบ่ ถึกอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนสูตรใหม่ใส่ ถึกหรือบ่ถึก ถึกหรือบ่ถึกพี่น้อง โอ้มีห้อยอยู่เด้อนี่ ห้อยมีอยู่ เบิ่งข้างนี่ ก็มีห้อยคือกัน เบิ่งตัวกบ เอา จักโตบัดนี้ สองโต สองโตห้อยขึ้นหลายเด้อวะ มันจะกระใส่สูตรนี่มันบ่ถือคือวังก่อนบ่จากพี่น้อง ไป เบื้องหลังพุ่น เบิ่งดู โอ้ยคือบ่เป็นตาเข้าเด้อ ห้อยน้อยเดียว ข้างเบิ่งนี่ โอ้ยบ่เข้าเด้อพี่น้อง โอ้ยใส่สูตรนี่คือบ่อยากเข้าวะ สูตรปิ้นงาลงเด้อพี่น้องอันนี้ โอ้คือบ่อยากเข้า สูตรสูตรนี้สงสัยสิบ่ได้ผลคืน ที่ค่อยใส่มื้อนั้นเด้อพี่น้อง สูตรปิ้นงาขึ้น มาเบิ่งล่างนี่สิเข้าบ่
หอยมี มีหอย เอ้า แต่กบบ่เข้าพี่น้อง โอ้ย แปลกเลยเด้อบาดนี้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหลัง มีหอยกบอยู่ <laughs> ตัวเดียวพี่น้อง โอ้ย ผิดสูตรบ่ข้อยใส่นี่ เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยสิลองใส่งาหงายขึ้นอีกลองเบิ่ง สี่หลังแล้ว มาเบิ่งหลังนี่บาด เด้มีหอยกบตัวหนึ่ง โอ้ย บ่เข้า แล้ว โอ้ย <laughs> เข้าตัวหนึ่ง โอ้ย ตัวน้อยโพด มันบ่เห็น เหลียวหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังนี่ก่อน มีหอยกบ หอยกบมีอยู่ นี่ หนึ่งตัว โอ้ย ฮะ ตัวเดียว พี่น้อง คือเข้าน้อยแท้ มีหอยกบมี แต่ว่าคือมิดแท้ โอ้ย ตัวหนึ่ง ไป เบิ่งหลังใหม่ยังสี่หลัง เอา ลมมาพัดอันนี้ค่อยออก ฮะ มีอีกได้หอยกบ แต่ว่าบ่เข้า โอ้ย เอายังเหลือสามหลังบัดนี้ นี่หลังหนึ่ง ห้อยกบโอ้ เขาอยู่ สองตัว ในเติบ สองสี่หกแปดเก้า ยังเหลืออีกสองหลังอยู่ใส่ น้ำบกปะ น้ำบกปะแล้ว มีห้อยกบอยู่ โอ้โอ้โอ้ สอง สี่หก หกตัวด้วยตัวนี้ นี่ในหูกบนี่สงสัยอยู่ว่า หกตัวพี่น้องยังอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้าย นี่ สอง สองตัวพี่น้องเฮ้ย มันถือคู่ล้างกับล้างละสองละโตกับมันไข่ก่อนบ่ถือเด้อเนาะพี่น้อง กบกับบ่ทันใหญ่ดอกยามนี้ ได้หลายโตเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดเด้พี่น้องบาดนี้ ถือบ่ นี่ถือแล้วถือแล้ว ปลาอีหยังปลาย้อน ค่อยเสียบหมากหูนนะพี่น้องเอ้ย นี่ เสียบหมากหูน นี่ มาแล้วหนึ่งตัว สิปลดก่อน ปลดก่อนปลดก่อนโอ้ยมันกลืนเลิกแท้นี่ ปลดก่อนได้พี่น้อง อืมบ่ร้อนมากตัวนี้ น้ำเซเด้อพี่น้องอันนี้ น้ำเซบางเฮียง ใส่ผู้ไว้ โอ้ยร้อนเสยตัวนี้ นี่ล้างนี่ถึกแล้ว ปลาย้อนตัวใหญ่พี่น้อง อืม ปลาตัว ตัวใหญ่คักโอ้ย ปลาปลาย้อนลอยโอ้โห ปลดก่อนแป๊บนึงยามเบ็ดก็ได้สองโตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาปลดกบออกจากตุ่มก่อนบาดนี้ ปล่อยซะ <laughs> ตัวใหญ่ตัวโอ้มันกินเหยื่อข่อยเต็มท้อง มันเป็นล้างบ่ถึง อืมตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ อุ้ยโอ้มีแต่อยากไป อืมตัวใหญ่อยู่ พอดีต้มพอดีต้ม ซ้ำนี่ก็ต้มได้ อืม หลายตัวอยู่หลายนี่แต่ว่า ตัวมัน บ่ใหญ่ มันเข้าดีคือมื้อนั้นสิได้หลาย อย่างละหนึ่งตัว ตัวใหญ่ นางนี่ก็หนึ่งตัว นี่ ตัวใหญ่ เหลือหนึ่งตัวตัวนี้ พอดีต้ม อุ้ย นี่ได้หลายโตอยู่พี่น้องกินบ่หมดดอก บ่ถือกะ ถือว่าหมานอยู่พี่น้องซ้ำนี่ ถ้ามันถือดีคือมื้อนั้นโอ้ยมันแม่นสิเต็มของค่อยพุ่นว่ะ กบก็มีแต่ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องมัน นี่อาหารข่อยสิป่นปลาย้อนกินพี่น้องมื้อนี้ อาหารแซ่บของบ้านนอกบ้านนาเฮาหากินแบบนี้แหละพี่น้องหากินทุกอย่างที่หาได้เด้อพี่น้องอยู่ในบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่ได้จำกัดแนวกินพี่น้องกินทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นสิเลือกแนวกินเด้พี่น้องกินได้ทุกแนวหาได้ทุกอย่างเนาะอะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ